สวัสดีค่ะนักเรียนจากในวันนี้นะคะเรามาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์การจากที่คุณครูได้ส่งคลิปอธิบายนะคะก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการเรียน คณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะเราก็มาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหน้า ทั้งหมดหกหน้านะคะเริ่มตั้งแต่หน้าสี่สิบสามหน้าสี่สิบสี่หน้าสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดและหน้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนั่นเองค่ะเราไปเริ่ม เราไปเริ่มที่หน้าสี่สิบสามก่อนนะคะในหน้าสี่สิบสามนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน ในรูปแบบของการ ไม่มีการกระจายได้นะคะโดยคุณครูได้ยกตัวอย่างในหัวข้อที่หนึ่ง ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สี่ลบสามเหลือหนึ่ง เจ็ดลบสองเหลือห้าและห้าลบหนึ่งเหลือสี่ดังนั้นห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คำตอบที่ได้ก็คือสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ มาตัวอย่างที่เจ็ดค่ะ เก้าร้อยสามสิบหก ลบ สี่ร้อยยี่สิบห้า หกลบห้าเหลือหนึ่ง สามลบสองเหลือหนึ่ง เก้าลบสี่เหลือห้า นะคะ ตัวอย่างที่สิบค่ะ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ลบ ห้าร้อยสิบหก ผลลบที่ได้ก็คือสองร้อยยี่สิบสาม เก้าลบหกเหลือสาม สามลบหนึ่งเหลือสองและเจ็ดลบห้าเหลือสองค่ะตัวอย่างสุดท้ายนะคะที่คุณครูยกให้ก็คือ ตัวอย่างที่สิบหกค่ะหกร้อยห้าสิบแปดลบหกร้อยสี่สิบเจ็ด แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง หกลบหกเป็นศูนย์นะคะดังนั้นเราไม่ต้องเขียนลงไปก็คือคำตอบที่ได้ก็คือสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่หน้าสี่สิบสี่นะคะหน้าสี่สิบสี่เป็นการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน มีการกระจายได้นะคะโดยคุณครูได้ยกตัวอย่างในหัวข้อที่สองเป็นแนวทางให้นักเรียนลองทำดูนะคะนักเรียนทำแบบฝึกหัดดูโดยหัวข้อที่สอง จำนวนห้าร้อยสี่สิบสามลบสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ นักเรียนสังเกตเลขสามลบห้า สามมีค่าน้อยกว่าห้าดังนั้นสามลบห้าไม่ได้ต้องมีการทำการยืมยืมที่หลักสิบก็คือสี่ยืมมาสิบ สาม สามยืมมาสิบเลยกลายเป็นสิบสาม สิบสามลบห้าเหลือแปดนะคะสี่ถูกสามยืมไปหนึ่งเหลือสามค่ะสามลบสองเหลือหนึ่งและห้าลบสามเหลือสองนั่นเองค่ะ ซึ่งในหน้าสี่สิบสี่นะคะมีด้วยกันสิบสองข้อไม่ยากเลยนะคะนักเรียน ตั้งใจทำก็ทำได้ค่ะ ต่อไปค่ะในหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหา โดยคุณครูได้ยกตัวอย่างในหัวข้อที่หนึ่ง หัวข้อใหญ่บอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ โดยหัวข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อค้าขายดินสอสีดำได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แท่ง และขายดินสอสีแดงได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แท่ง พ่อค้าขายดินสอได้ทั้งหมดกี่แท่ง ซึ่งคุณครูได้ทำเป็นแนวทางในการทำข้อสองและ ในข้อสองและแสดงวิธีทำในข้อสองใหญ่นั่นเองค่ะ โดยในข้อหนึ่งนี้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์นี้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับสี่เหลี่ยม หรือให้สัญลักษณ์ตัวอักษรเป็น A ก็ได้ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามร้อยสามสิบสี่ แท่งนะคะ ดังนั้นในข้อหนึ่งเนี่ยนักเรียนสามารถ ดูจากของคุณครูและนำไปเขียนได้เลยค่ะ ส่วนในข้อที่สองนักเรียนจะต้องทำเองนะคะ และข้อสองใหญ่การแสดงวิธีทำ ให้นักเรียนเขียนแสดงวิธีทำออกมาแล้วหาคำตอบนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ต่อไปในหน้า สี่สิบแปด นะคะ หน้า สี่สิบแปด ก็ยังเป็นโจทย์ปัญหาแต่เป็นโจทย์ปัญหาการลบได้ โดยคุณครูได้ยกตัวอย่างในการแสดงวิธีการทำในหัวข้อที่หนึ่งนี้นักเรียนทำเองนะคะ ซึ่งในหัวข้อหนึ่งเนี่ย เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ลักษณะคล้ายกับหน้า สี่สิบเจ็ด เลยค่ะ แต่ในหน้า สี่สิบแปด จะเป็นเครื่องหมายลบนั่นเองค่ะ ส่วนในหัวข้อที่สองนะคะ แสดงวิธีทำคุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูการทำนะคะ โจทย์บอกว่าฟ้าและฝนมีส่วนสูงต่างกัน สิบเจ็ด เซนติเมตร ถ้าฟ้าสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตร และสูงกว่าฝน ฝนสูงกี่เซนติเมตร วิธีทำก็คือเขียนว่า ฟ้าสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตร ลบ ส่วนสูงต่างกัน สิบเจ็ด เซนติเมตร โจทย์บอกว่าฝนสูงกี่เซนติเมตร ก็คือฝนสูงเอา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลบ สิบเจ็ด ค่ะ ก็จะได้คำตอบคือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เซนติเมตร นั่นเองนะคะ โดย วิธีการลบก็คือ สี่ ลบ เจ็ด ไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า สี่ มีค่าน้อยกว่า เจ็ด ก็ต้องทำการยืมที่ ห้า ซึ่ง ห้า อยู่หลัก สิบ มีค่าเป็น ห้าสิบ เรายืมมา สิบ ก็ สี่ จึงกลายเป็น สิบสี่ สิบสี่ ลบ เจ็ด เหลือ เจ็ด นะคะ ห้า ถูกยืมไป หนึ่ง เหลือ สี่ สี่ ลบ หนึ่ง เหลือ สาม หนึ่ง ไม่มีตัวลบก็ชักลงมาเลยนะคะ ผลคำตอบ ผลลัพธ์ที่ได้จากการลบในข้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เปิดไป ต่อนะคะหน้าห้าสิบค่ะ หน้าห้าสิบนี้นะคะเป็นแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่สาม นะคะมีด้วยกันทั้งหมดสี่หัวข้อใหญ่นะคะคิดเป็นยี่สิบห้าคะแนน ซึ่งแต่ละข้อเอ่อแต่ละข้อย่อยในหัวข้อใหญ่ๆนี้นะคะคิดเป็นหนึ่งคะแนนนั่นเองนะคะไม่ยากเลย นักเรียนลองทำและฝึกฝึกทำฝึก เขียนฝึกคิดบ่อยๆนะคะ เมื่อทำหน้าห้าสิบเอ็ดหน้าห้าสิบเสร็จแล้วก็เปิดไปที่หน้าห้าสิบเอ็ดค่ะ ก็เป็นการหา คำตอบนะคะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ หาค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะไม่ยากเพราะว่าก่อนหน้านี้นักเรียนได้ฝึก ทำแบบฝึกหัดมาแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะก็ถ่ายรูปส่งลงมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันนะคะสวัสดีค่ะ